สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม นิสสันมาร์ชนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับผม ตัวท็อปเลยนะครับ push start นะครับ ไม่มีกุญแจนะครับ กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นกว่ากิโลนะครับผม ของแต่งภายในนะครับ มีพวงมาลัยนะครับผม มีตัววัดค่าต่างๆหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังนะครับ สวยๆนะครับผม ภายในสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกบานนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับผม จัดทรงหล่อๆเลยนะครับ ล้อขอบสิบห้านะครับผม มีจาน มีปั๊มนะครับผม ล้อยางขอบสิบห้าสวยๆนะครับ ยางโตโยนะครับผม เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ รับประกันนะครับ ขับข้ามจังหวัดได้สบายนะครับผม ภาษีมิยอหกเจ็ดนะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับผม สวยๆช่ำๆครับ สีช่ำๆเลยนะครับผม สีสันนี่โดยรวมนี่ เก้าสิบห้าเลยครับ ให้ไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม สวยมากนะครับ สีขาวมุกนะครับ โช้คแต่งสี่ต้นนะครับ ปรับระดับได้ทุกตัวนะครับผม โช้คปรับได้ทุกตัวนะครับ ค้ำเคด้านหลังนะครับผม รถบอดี้ไม่มีชนหนักนะครับ สวยๆนะครับ เป็นปุ่มกดทุกบานนะครับผม ปุ่มกดหมดเลยทุกบานนะครับ ไม่มีกุญแจไขนะครับ รุ่นนี้ สีสวยมากนะครับ ค่าตัวเบาๆแล้วคันนี้ ใครหาใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ครับ เดินทางไกลได้เลยครับ หล่อๆครับผม ราคานะครับ คันนี้เอาไป หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ บริการส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ